ประโยชน์ร่วมกัน แต่พอโครงการลงไปปุ๊บเป็นของเขาทันทีมองที่เขาจะเฮ็ด มองที่จะระเบิดกล่าวหาว่าเป็นของเพิ่น จริงๆแล้วมองนั่นเนี่ยเป็นอุทยานแก่งตะนะนะคะหรือเป็นเกาะแก่งเป็นแหล่งธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุด คือแก่งที่เฮาทำมาหากินคือแก่งตะนะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของป่าอย่างมหาศาล แต่กับมือหนึ่งเขามาตั้งแคมป์อยู่มองนั่นเขาอ้างว่าเป็นของเขา มันได้กลายเป็นการยื้อแย่งนะคะ ทรัพยากร ซึ่งจริงๆแล้วของเฮานี่ มันร่วมกับของกลุ่มทุนที่จะพยายามร่วมกับรัฐบาล เพื่อจะมาผลักดันเอาโครงการต่างๆมาใส่เฮาและยัดเยียดข้อกล่าวหาใส่เฮา ดิฉันยืนยันตลอดเวลาว่า มองนั่นนี่เฮาทำมาหากิน แต่มื้อนึงเขามากล่าวหาว่าเฮาเป็น ผู้ก่อการร้ายหรือผู้ยุยงก่อให้เกิดความบ่สงบขึ้นในสังคม ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่เฮาบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ บางเทื่อก็ตั้งข้อกล่าวหาว่าเฮาเป็นที่ซ่องสุมโจรเพิ่นว่า ปืนใบหนึ่งก็บ่เคยมีแม่นบ่พี่น้องระเบิดยังบ่เคยจับ ลูกปืนยังบ่เคยมี เป็นการตั้งข้อกล่าวหาโดย มันเกินเหตุนะคะเนาะฉะนั้นที่เฮา เผชิญมาหรือว่าเจอมรสุมตรงนี้อย่างมหาศาลหลาย30กว่าปี ดิฉันยืนหยัดอยู่บนนี้จึงยืนหยัดอยู่ได้ว่า ย้อนความจริงมันบ่ทันปรากฏ แต่เจ้ากล่าวหาข่อยนั่นจริงๆแล้วแม่น้ำหมองนั่นเป็นบ้านข่อยแม่นบ่ เป็นแม่น้ำข่อยเจ้ามากล่าวหาข่อยแต่จังไดเจ้าตั้งหากมาแต่ใส่มาสร้างเขื่อน ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาซึ่งเฮ็ดส่งให้เฮานี่เจ็บปวดหลายเนาะเฮาอยากพยายามอยากสู้ให้ได้ เป็นแม่น้ำมูลเฮาเป็นทรัพย์สินเฮาแต่กลับมือหนึ่งบอกว่าเป็นของเขา มันเป็นได้มือใด มีหลักโฉนดยังว่าเป็นของเจ้าแม่นบ่ บ้านกับบ้านข่อยอยู่หั่น อำเภอโขงเจียมเจ้ามาจากอำเภอใดแม่นบ่ล่ะ ข่อยอยู่อำเภอโขงเจียมข่อยอำเภอพิมูลข่อยอำเภอสิรินธร เป็นต้นน้ำของแม่น้ำมูลขึ้นมาตามสายจากโขงขึ้นมา เป็นแหล่งทำมาหากินแต่กลับมาสร้างเขื่อนใส่หม่องนั่นว่าเป็นของเพิ่น ซึ่งมันเป็นน่ารังเกียจหลายเนาะถ้าสิเว้าถึง เป็นสิ่งเลวร้ายที่รัฐหรือทุนร่วมกันเพื่อจะผลักดันให้สร้างเขื่อนแล้วก็เฮ็ดให้เฮาโดนกระทบและเป็นตั้งข้อกล่าวหาอย่างเฮารับบ่ได้ มันอยากสู้จะได้พี่น้อง เป็นการแรงผลักดันให้เฮาสู้บ่อยากถอย ถอยมันให้หยังบ้านเฮาแม่นบ่ บ่ถอยบ้านข่อย มึงต่างหากทีนี้ เปิดแม่น้ำให้กูแม่นบ่ สร้างสิมาหากล่าวหาเฮา มึงนั่นล่ะมึงหนีบ่แม่นเฮาหนี ดิฉันเว้าตลอดเวลาว่าหนีบ่ได้เพราะว่าข้อยเกิดอยู่หัน บ้านข้อยอยู่หัน บ่มีที่ดินทำกินก็มีบางคนหาปลาอยู่กับแม่น้ำมูล หน้าบ่ถึงละหาไรได้มีงานวิจัยออกมาชัดเจนแล้วว่า พี่น้อง ที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนปากมูล บ่มีหน้าพ่อหาไร เพราะว่าเอาปลาเป็นหลักแม่นบ่มีทัด พ้นตั้งแต่ต้นทางมาปากน้ำจากตั้งแต่บ้านเบิ้นบึกมาหอดบ้าน ห้วยหมากใต้ บันดาลบันท่าแพ เข้ามาที่แรกที่หาหมู่บ้านนี่เพิ่นบ่ยอมรับได้ บอกว่าพวกนี้อยู่ใต้เขื่อนเพิ่นว่า บ่ได้รับผลกระทบปะโถเวลาเพิ่นเปิดเขื่อนแต่ละเทื่อแม่นบ่ เฮือพังเบิด พี่น้องบ้านหัวเฮวที่แรกก็ว่าพี่น้องบ้านหัวเฮวเดี๋ยวจะทำชีวิตให้ดีขึ้น เท่ามื้อนี้บ้านหัวเฮวนั่น ว่ามันอีหยัง นั่งรอคอย บางเทื่อมันเปิดเขื่อนลงไปพี่น้องไปนอนเฝ้าเฮือ เก่งก็จนป๋าเมียไปนอนเฝ้าเฮือแม่นบ่บ้านหัวเฮวนั่น จนบ่ได้อยู่บ้าน บ่ได้อยู่บ้านบ่อยู่ซองทำมาหากินก็เสี่ยง บางเทื่อนี่เอาเฮือจอดไว้หนีไปหาไถนาบ่ทันมาท่านี่ เปิดบ่อแล้วแล่นมาตั้งแต่หน้าพุ่น ลำบากซะเหลือเกินบ่จักปิดบ่จักเปิดเฮ็ดให้เฮาลำบาก บางปีที่แล้วนี่เปิดเขื่อนแบบบ่ได้เตือนพี่น้องเฮือแตกไป100 กว่าลำ เฮ็ดหยังได้ล่ะเฮาก็ไปร้องเรียนกับผู้ว่าผู้ว่าก็บอกว่าผมไม่มีอำนาจนะครับ ผลสุดท้ายล่ะพี่น้องบ่ได้หยัง ทั้งกระทบทั้งเปิดทั้งปิด บ่จำเป็นต้องเอาเขื่อนไว้แม่น้ำมูล แม่นบ่พี่น้อง เปิดออกไป แถมยังสิไม่สั่งเขื่อนภูงอยกันไว้อีกข้างใต้อีกเดี๋ยวนี้ สร้างในประเทศไทยบ่ได้ดันไปสร้างอยู่ประเทศลาว เป็นที่ตนพี่น้องลาว แต่ก็เป็นที่ตนเท่าคือกันล่ะพอมีการสร้างเขื่อนปากมูลยังไม่ได้แก้ซ้ำ ยังสิไปสร้างภูงอยอยู่ใต้ปากเซอีกต่างหากพี่น้อง ดันน้ำขึ้นมาท่วมสันเขื่อนปากมูลอีกต่างหาก ใน EIA เพิ่นบอกว่า มีการชดใช้ค่าเสียหายจาก น้ำท่วมเขื่อนปากมูลแต่บ่ได้เว้าถึงราษฎรแม่นบ่ บ่ได้เว้าถึงในบ้านเลยมันบ้าบ่พวกนี้แหม่ เว้าไปเว้ามามันมึนขึ้นเรื่อยเด้มันจะหายขึ้นบ่เศร้าว่าการสร้างของเขานี่เขาบ่ได้มองเห็นคน เขามองแต่แม่น้ำ เขามองแต่รัฐสร้างหรือว่ากลุ่มเขาสร้างเขาสิชดเชยกันแต่ไทบ้านคืออีหยังนี่บ่จักเป็นตอไม้บ่หรือจังไหนเนาะเกาะแก่งต่างๆที่ลำแม่น้ำโขงอย่างสวยงามสิจมไปกับการสร้างเขื่อนภูงอยในอนาคต เฮายังสิสู้อีกแม่นบ่พี่น้อง สู้ข้ามชาติบัดนี้บ่แม่นสู้ในประเทศบัดนี้แฮงสินัก สิเอาบัตรประชาชนไปให้ลาวบอกว่า ถ้าคุณบ่หยุดการสร้างเขื่อนภูงอยข่อยบ่ยอมคือกัน ข่อยสิเปลี่ยนสัญชาติไปเป็นลาวสู้อยู่ลาวแม่นบ่พี่น้อง อยู่บ่อยู่มันเป็นหยังเนาะพี่น้องมันจังพยายาม มีนายทุนคู่หนึ่งเนาะในประเทศไทยบ่ระบุชื่อเพิ่นหรอก เพิ่นไปจัดเวทีอยู่อุบล เรื่องพลังงานนิวเคลียร์เพิ่นว่าโธ่ข่อยบ่อยากได้จักเม็ดสิพยายามสร้างฮอดนิวเคลียร์เพิ่นได้ ข่อยก็ไปคัดค้านบอกไม่ใช่ คุณจะมาเอานิวเคลียร์ใส่บ้านเรามันหนักกว่าเดิม มันหยุดพี่ละบ่ว่าไรเด้พี่น้องมันหลายเรื่องตามมา บ่ว่าแต่สิสร้างเขื่อนฮอดสิสร้างนิวเคลียร์ อันตรายอย่างมหาศาล เป็นหยังบ่เบิ่งคนเนาะ มองตั้งแต่ผลประโยชน์เจ้าของมองแต่ว่าเจ้าของสิมีกำไรมองแต่การลงหุ้นลงทุน โดยบ่เบิ่งมนุษย์ในโลกนี้ว่าเฮาสิอยู่ร่วมกันจังไดต่างหากบ่แม่นว่าเจ้าสิมองแต่การผลกำไรลงหุ้นร่วมหุ้นกัน ฉะนั้น ในมือที่เขาไปเว้าตัวนี้ว่า แม่สมปอง คงจะหมดอาชีพ คัดค้านเขื่อนนะ เพราะว่าผมจะไปสร้างเขื่อนที่ลาวเพิ่นว่าปะโธ่ มนุษย์ใจหายไปทั้งแห้งขึ้นแห้งกว่าเก่าวันซะ มันแห้งเหมือนเดิมมายั่วยุเฮาอยู่บ่เศร้าว่าการสร้างเขื่อนบ่ว่าแต่สร้างเขื่อนอยู่ลาวอยู่ไทย ถ้าใส่น้ำลุ่มแม่น้ำโขงมันเป็นสายหลักมันเป็นแม่น้ำที่นานาชาติใช้ร่วมกัน ทะเลสาบเขมรเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาอย่างมหาศาลของ แม่น้ำโขงนั่นแม่นบ่พี่น้องมันเชื่อมต่อโยงกันมาหลายแม่น้ำสาขา ฉะนั้นโครงการโขงซีมูลคือเขาบ่ได้มองว่าไทบ้าน มีหม่องอยู่หม่องเศร้าดีบ่ก่อนสิสร้างแม่นบ่อยู่ดีกินดีบ่ ผลที่ผ่านมา เขาว่าจังได ก่อนสิสร้างเขื่อนบนบอกว่าจะทำให้พี่น้องมีชีวิตดีขึ้น38 ปีนี่พี่น้องหลายกว่าเก่าแม่นบ่ ที่แรกข่อยมาพี่น้อง12หมู่บ้าน เดี๋ยวนี้พี่น้องข่อย3อำเภอ มันมาแต่ไสแม่นบ่ล่ะคันเจ้าบ่เดือดร้อนแม่นบ่ เขาเดือดร้อนเขาถึงมา คุณอย่ามากล่าวหาว่าถูกยุยงเป็นใครไม่รู้จ้างมาไพ่สิจ้าง วันละพันเขาก็บ่นอนแม่มันได้แถวนี่แม่นบ่ สร้างเป็นมากล่าวหาข่อยลอยๆไผวะจ้างวันละพันไผกล้ามานอนเนี่ยมองนี่ ข่อยบ่นอนคัก บ้านข่อยอากาศดีสิตายห่า ไผสิอยากมาอยู่กรุงเทพแม่นบ่ ให้เจ้าอยู่ซะที่คันถามปัญหาข่อยแล้วข่อยสิเมื่อแม่นบ่แต่เจ้าบ่แก้ปัญหาให้ข่อยข่อยบ่เมื่อ เมื่อบ่เมื่อพี่น้อง บ่แล้วบ่เมื่อ ตายเป็นตายอยู่นี่ข่อยเคยนอนทับระเบิดละบ่เห็นระเบิดใส่ข่อยจักเทื่อบ่ตายนะพี่น้อง มันเป็น บุญกุศลของเฮาที่เฮาต่อสู้เพื่อทรัพยากร เทวดาอารักษ์กะคุ้มครองเฮาตัว เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้า แม่น้ำคุ้มครองได้เพราะว่าเฮารักษาทรัพยากรปล่อยสัตว์น้ำขึ้นจากทะเลมาสู่แม่น้ำสาขาต่างๆเขาอยากขยายพันธุ์ แต่ผู้ใดมันกระทำน่ะมันสิจิบหายแม่นบ่ เจ็บหายคุกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เฮาสิสาปแช่งมันถ้ามันยังบ่หยุดโครงการสร้างเขื่อน เฮาก็สิสาปแช่งมันไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิเจ็บหายวายวอดแม่นบ่ เฮาสิเจริญขึ้น เพราะว่าเฮารักษาทรัพยากรเพื่อมนุษย์ทุกคนอยู่ในโลกนี้ต้องการทรัพยากรต้องการที่ทำกินต้องการแหล่งทำมาหากินเนาะฉะนั้นฝากพี่น้องไว้เฮาหยุดบ่ได้ เฮาต้องสู้ต่อไปจนกว่าชีวิตจะหาใหม่ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ